กดดัน สวดมนต์ช่วยได้ อ่านให้ออกว่า สวดวรรคนี้ จิตอยู่ตรงนี้ สวดถึงอีกวรรคจิตไปถึงไหนแล้ว ถ้าหากคุณกำลังหัวหมุนด้วยพายุอารมณ์เครียด รู้สึกแย่ โลกมืด หน้าดำคล้ำหมองไม่เลิก คุณสามารถลดกำแพงพายุบังตาบังใจได้ง่ายๆ ด้วยการทำให้หัวโล่งทุกเช้า คุณจะพบกับประสบการณ์ภายในเคลียร์ๆจิตใจปลอดโปร่ง เห็นทางสว่าง ทัศนวิสัยแจ่มชัด วิธีทำให้หัวโล่งที่เป็นไปได้จริงสำหรับคนเมือง คือสวดมนต์ แต่ต้องสวดเป็น ไม่ใช่สวดงึมงำตามๆกัน ต้องอ่านออกด้วยว่า สวดวรรคนี้ จิตอยู่ตรงนี้ สวดถึงอีกวรรค จิตไปถึงไหนแล้ว ถ้าลองครั้งแรกๆ ทั้งที่ไม่เคยลุกจากที่นอนขึ้นมาสวดมนต์เลย แต่ละคนมักงัวเงีย ขี้เกียจสวด จิตใจพร่ามัว นึกถึงอะไรที่ไม่เกี่ยวกับการสวดมนต์ เช่นที่นอน อาหารเช้า หรือเรื่องน่าฟุ้งซ่านทั้งหลาย หากคุณอ่านออก เริ่มจับจุดได้จากตรงนี้ สังเกตใจตัวเองถูกว่า เป็นเช่นนี้เพราะยังไม่คุ้น ก็จะสังเกตอาการทางใจขั้นต่อๆไปได้ถูก รู้ว่าเริ่มต้นอึดอัด เพราะต้องฝืนเปล่งเสียงสวด รู้ว่าถ้าไม่ฝืน แล้วเปล่งเสียงเต็มปากเต็มคำขึ้น ก็จะสว่างขึ้น รู้ว่าเมื่อโฟกัสกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จิตย่อมสว่างตามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ รู้ว่าถ้าสวดเอื่อยๆ ก็กลับมามืดมน ฟุ้งซ่านอีก รู้ว่าถ้าตั้งใจถวายแก้วเสียงเป็นพุทธบูชา เสียงจะไพเราะ รู้ว่าถ้าเห็นความไม่เที่ยงของจิตได้ สติจะดีขึ้นเรื่อยๆ รู้ว่าถ้าสวดมากรอบพอ ก็จะไปถึงจุดหนึ่งที่สว่างเต็ม ความสว่างเต็มนั่นเอง คือความโล่งหัว โล่งอก เพียงหัดสังเกตใจระหว่างสวดมนต์ จนสวดแล้วสว่างเต็มได้ทุกเช้า ก็เท่ากับได้จิตใหม่ทุกเช้า บางคนสวดรอบเดียวก็เต็ม บางคนสวดหลายรอบหน่อยถึงจะได้ แต่จะรอบเดียวหรือหลายรอบก็ได้จิตใหม่ดีๆ ที่มีคุณภาพที่สว่างเป็นกุศล พร้อมจะเลือกคิดสิ่งที่ควรคิด พร้อมจะเลือกทำสิ่งที่ควรทำตามลำดับได้ โดยไม่จำเป็นต้องฝึกในที่ทำงานระหว่างหัวยุ่ง นั่นเพราะฝึกแล้วในสถานการณ์ที่ยังง่ายก่อนออกจากบ้าน